ตอนนี้ทีม PR กำลังเตรียมงานอยู่นะครับ IT ร่วมกับ PR นะครับ เตรียมเซต นะครับ
อันนี้ของเราไหมหรือของกล้องนี้
อุปกรณ์การถ่ายทอดสดนะครับนี่พี่เต่านะครับหัวหน้าสังคมนะครับ นี่ท่านอาจารย์สุวัฒน์นะครับ มีพี่ใหม่ครับ มีแต่ละท่านนะครับกำลังเตรียมงานอยู่นะครับโอ้วันนี้หล่อกว่าเพื่อนเลยนะครับใส่สูทมาเลยไม่บอกกันเลยเกทับกันเลยเนาะ บอกว่าให้ใส่ธรรมดามา ดูครับกำลังเช็ดกล้องนะครับกล้องนี้ต้องมีคนเฝ้าตลอดนะครับหายไม่ได้นะครับของเรามีมูลค่าแพง อันนี้ก็เซตรอนะครับ นี่ มาทำอะไรครับนี่ ช่วยจัดเวทีนี่จากสาขาอะไรครับ ภาษาอังกฤษทั้ง3คนเลยโอ้ช่วยงานดีมากเลยครับภาษาอังกฤษ นี่ก็เป็นหน้าเวทีนะครับ Open House Open Heart นะครับ ตอนนี้กำลังหาวิธีนำเสียงออกอยู่นะครับ นี่แหละครับไปหลายจุดหลายที่ลำโพง mix มันไม่เหมือนกันนะครับต้องใช้ความชำนาญของ เจ้าหน้าที่นะครับในการ แก้ไขปัญหานะครับ ก็ผ่านมาได้ทุกงานนะครับเชื่อฝีมือ หัวหน้าสำนักงานก็กำลังเช็คโล่นะครับ นี่ ครบ นี่มาช่วยงานนะผู้นำนักศึกษาใช่ไหม จากคณะอุดนะครับนี่คนนี้นี่สุดหล่อคอมพิวเตอร์